ท่าน CEO แล้ว
อ๋อโอเค
โอเค
อ่ะ
นะคะ
ท่าน CEO คำถามแรก
ครับ
ค่ะ
CEO ท่านหนึ่งค่ะคุณเจฟขาเออคือมันมีความหนักหน่วงขนาดไหนครับตอนนี้กับสตูดิโอของเรา
ครับผม จริงๆในฐานะ CEO เนี่ยเราเป็นมาประมาณ 2 ปีแล้ว เพราะว่าผมแบบทำสตูดิโอ
ค่ะ
Untitled มาแล้วเราก็ work กับ Warner มา
อืม
แต่ว่าเรา work กันมาในฐานะที่แบบยังไม่ได้เรา produce งานที่เป็นของสตูดิโอ original สักเท่าไหร่
อ่า
คือนี่เป็นชิ้นแรกจริงๆ เพราะฉะนั้น
อืม
ผมโอ้โหผมต้องขอบคุณไปที่ทีมงานเลย
อืม
ทุกคนแบบทำงานกันหนักมากๆ ไม่ว่าคุณวีวีคุณวีนัสคุณโจเนี่ย
อ่า
บริษัทมีกันอยู่แค่เนี้ย
แค่นี้เออ
ก็ยังทำงานกันอย่างเต็มที่ก็แบบอยากขอบคุณจริงๆ
เออเออจริง
แต่ โปรเจกต์นี้เอาจริงๆนะเรื่องของซีรีส์อะเราแบบคิดมาตั้งแต่ตอนไหนแล้วสำหรับซีรีส์ตัวนี้
ซีรีส์เนี่ยผมคิดมาตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้ว แต่ว่าคิดว่ามันน่าจะทำได้ยากมากนะอีกคงอีกนานเลยกว่าจะได้ทำในชีวิตจริงอะนะ
ๆอืม
แต่ว่ามันมาเร็วกว่าที่คิด เพราะว่าด้วยความที่เราเจอคนนู้นคนนี้เราเหมือนเรามีทีมงานที่ดี
อืม
support เราเจอคนที่ดีมันก็เลยกลายว่าเร็วขึ้นกว่าที่คิด
เออจริงๆเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่เหมือนกันนะของบริษัทเราที่แบบโอ๊ยทำไมถึงเรากล้าที่จะก้าวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะเจฟ
ผมว่ามันไม่ได้ใช้ความกล้า
เออใช่ความพร้อมอ๋อเหรอว่า
<laughs> ใช้ความบ้า <laughs> จริงๆ อย่างที่บอกคือรู้สึกว่าเฮ้ย ในคิวที่มันมีอยู่เท่านี้เราสามารถจะทำสิ่งนี้ได้จริงๆหรอก็ถามตลอดเวลาแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราทำตรงเนี้ย
อืม
ในช่วงเวลาที่อายุ 29 เนี่ยมันก็
อืม
เฮ้ยเอาหน่อยเว้ยเราทำหน่อยมันครั้งนึงในชีวิตแล้วก็เราอยากเห็นผลงานจริงๆที่เราทำออกมาแล้วมันไปอยู่ในหน้าจอแล้วมัน
เออ อืม
แบบทุกคนสามารถบอกได้ว่าแบบเฮ้ยมัน message มันมี message มัน meaning มันพูดกับเขาแล้วทำให้
อืม อืมอืม
inspire เขาอย่างเงี้ย
อืม
ทำเถอะก็เลย
ถือว่าเป็นปีทองของเราไหมคะแบบเลข29ปังอะไรเงี้ยมันมาทุกอย่างประจวบเหมาะ
อืม
ม
เออั
นเป็นแบบว่ามันเป็นความบังเอิญเหมือนกัน <laughs> ที่เรามาตรงนี้อะไรเงี้ยแต่ผมว่า คือถามว่าปีทองไหมมันมีทุกปีมีความรูปแบบไม่ต่างกันมากปีนี้สนุกแบบนี้ปีนั้นสนุกแบบนี้แต่ว่าปีนี้ก็เข้มข้นหน่อยมันมีหลายอย่างหน่อยให้ทำ
อืม อืม อืมอืม อืม
ตั้งแต่ต้นปีนี่เพิ่งกลางปีเอง
กลางปีเอง
ใช่
แฟนเป็นห่วงเรื่องสุขภาพสุขใจนี่แหละค่ะว่าแบบได้พักผ่อนอะไรอย่างนี้บ้างไหมเอ่ย
สุขใจ
ครับผมหลังจากวันนี้ผมน่าจะได้พักผ่อนแหละ
พักกี่
เออ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเครียดอยู่เหมือนกันเพราะว่าวันนี้คือเป็นวันแบบเป็นดีเดย์เหมือนกันเพราะว่า
วันคะ
ทุกสิ่งที่เราทำอ่ะมันจะออกมาภายในวันนี้ครับ pilot sound ที่นี่นั่นต่างๆอะไรเงี้ยไม่ว่าตอนเดินเข้างานมา
อืม
sound ที่เปิดในงานอะไรยังไงอะไรเงี้ยมันผมว่าน่าจะได้พักผ่อนเยอะ
เออ คุณรู้ได้จริงไหมว่าคุณลงมือทำเองในทุกๆ process ทุกๆขั้นตอนเลยเหรอ่ะ
ใช่ ใช่
ทำไมไม่คนอื่นอ่ะเธอเออจ้างเจิงอะไรเงี้ย
อำนาจเงิน
ไม่แบ่งขั้นตอนอื่น
อำนาจเงินหน่อย
ไม่คือจริงๆอ่ะแค่รู้สึกว่าอยาก บางทีเรามีภาพในหัวแล้วบางทีเขาทำมาอีกแบบนึง
อืม
แล้วเราก็อาจจะ adjust ได้แต่บางทีเรารู้สึกว่าอันเนี้ยถ้าสมมติไม่ใช่เราอ่ะเขาจะทำออกมาอีกแบบแน่ๆ
อืม
ก็เลยลงมือทำสิ่งนี้ไปด้วยตัวเอง
อืม อืม
สกอร์ต่างๆอะไร
เห็นว่าในส่วนของเขียนบทอะเริ่มเขียนบทแล้วก็ลงมือเอง
จริงๆทีมผมเนี่ยเขามีพล็อตอยู่ ซึ่งเราเห็นพล็อตนี้มันน่าสนใจมากเราหยิบมาแล้วเรามาเขียนเพื่อให้เรื่องมันสมบูรณ์แล้วเราก็มีทีมมาช่วยกัน
อืม
ใช่
เอาจริงแรงบันดาลใจมันแบบเริ่มต้นมาจากตรงไหน แบบเรื่อง
ผมโตมากันแบบว่าดูหนังดูซีรีส์แล้วก็เพลงผมส่วนมากก็จะมีความเป็น cinematic นะใน MV ในเรื่องราว มันเป็นเรื่องที่สั้นๆไง4 นาที4 นาที3 นาที อันนี้มันเป็นเรื่อง long อะเรารู้สึกว่า
เออ
เฮ้ยมันอยากจะให้
อืม
งานของเรามันเป็นชิ้นยาวๆสักชิ้นหนึ่งไว้แบบหลายๆตอนหน่อยอะไรเงี้ยเพื่อที่คนดูจะได้แบบดูไปแล้วรู้สึก
เออ อืม
feel ไปแล้วเราก็ enjoy มี passion ด้วยกับการ obsess กับมันด้วย
อ่าอ่า
แล้วยิ่งไปเล่นหนัง GDH มาอะไรเงี้ย
เออ
passion ในเรื่องงานแสดงมันก็เพิ่มขึ้นแล้วมีหลายๆคนบอกว่าผมห่างหายจากวงการการแสดงไป 2 ปีเลยนะที่ไม่มีผลงานการแสดงออกมา
อืม
นอกจาก MV จริงๆไม่ได้ตั้งใจหายหรอก
อืม อืม
แต่คือมันยังหาบทหรือว่ายังหาอะไรที่เราแบบอยากจะเล่นไม่เจอ
อืม
แล้วพอมันเจอจริงบางทีแบบเจอจริง บางทีแบบมีบทอยู่แต่คงไม่มีใครทำหรอกเรื่องเนี้ย
อืม
ทำเองก็เลยละกันอะไรเงี้ยใช่
โอเคซะเลยเนาะเออเออ
อะไรเงี้ย
เอาจริงๆมันหนักขนาดนี้มันมีความที่เราเออพี่เจฟกลัว load หรือว่ากลัวเครียดอะไรเงี้ย คือมันโหลดเลย
ผมและทีมงานอ่ะน่าจะโหลดกันอยู่ประมาณหนึ่งแต่ เรามีเวลาพักผ่อนเพียงพอนะ
อืม
เรายังได้นอน อิ่มอยู่6-7 ชั่วโมง8 ชั่วโมงอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็พยายามจะจัดสรรเวลาแหละเพราะว่าที่สำคัญที่สุดก็คือสุขภาพเราแล้วก็สุขภาพทีมงานด้วย
อืม
แล้วที่สำคัญคือแฟนเขาก็จะมาห่วงเราอีกทีว่าเฮ้ยเป็นยังไงไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เขารู้สึกพะวงในใจ
เออ อืมอืม อืมมันใช้คำนี้อ่ะ
ก็เลย มันจะขมิบ
ไม่ไม่
อยาก
มันใช้คำนี้ได้ไหมว่า
อ๋อ
มันใช้ใจเย็น
เอออยาก
มันใช้คำนี้ได้ไหมว่าแบบพี่เจฟบ้างานขนาดนี้
ว่างานหรอก
บ้างาน
เออผมไม่ได้มองเป็นงานมันก็เลยไม่รู้สึกว่าบ้างาน
อ๋อ
รู้สึกว่ามันทำเพราะสนุกอย่าง ผมมีช่วงเวลาที่เราไม่ได้ทำสิ่งนี้เลยเป็นอาชีพด้วยซ้ำไป
อืม
แต่ตอนนี้เราได้ทำมันเป็นอาชีพมาก็เลยกลายเป็นความบ้าคลั่งในการที่อยากทำนู่นอยากทำนี่อยากทำนั่น
เลยไม่มีเวลามีคนดูแลหัวใจ
ก็เลยไม่มีเลยแล้วพี่ว่างไหมครับ
ว้าย เออ
ค่ะ
โอเคกลับไปพี่จักรินไป
ถือว่า อ่ะค่ะไปไม่ถูกเลยคือ
ครับ
ไม่ดูเลย
ก็คือตอนนี้ก็คือสนุกกับงานมาก
ใช่ใช่
อืม
ๆค่ะ
Lucky in game นะไม่ได้จะ
คนที่จะคบกับผมได้นี่ต้องเป็นคนประเภทไหนผมคิดไม่ออก
Lucky in Love นะครับ เออ เธอคิดว่าไงต้องเป็นคนประเภทไหน
ไม่รู้นะผมว่าชีวิตส่วนตัวผมอะผมเป็นคน introvert มาก
อืม
แบบโคตร introvert แต่ทุกวันนี้ยังไม่มีเวลาอยู่คนเดียวเลย เออมันคือผมเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวแต่ยังไม่มีเวลาขนาดนั้นในชีวิต
อืม อืม อืม
แต่ตอนที่อยู่ในบนเวที
เลยก็เลย
The Kingdom อะเขาแบ่งให้เราอยู่เป็นโชว์
ไม่ควรนะจริงๆแล้วอะ ควรแบ่งไอ้นนท์ไปอยู่คนเดียว
ทำไม
ผมอยู่ introvert กับเพื่อนๆ
เออเออ
ใช่
รู้ละ เจฟถามว่าใครเหมาะเนาะคืออย่างนี้มันมีเคมีเคใจกับคุณฟ้า
อ๋อ
ที่เวลาคุยกันก็คือเหมือนโทษนะไม่ค่อยรู้เรื่องกันนะคุยกันคนละทีอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะ
เออ
อาจจะคุณฟ้าได้ไหมคือแบบเขาก็ยุ่งเหมือนกันอะไรเงี้ย
ผมว่าอิงฟ้าเรา พอทำงานกันผมรู้สึกว่าอิงฟ้าก็เป็นคนบ้างานขั้นสุดยอดเหมือนกันแล้วก็
เออ
ผมรู้สึกว่าเป็นคนหนึ่งที่มี sense ในเรื่อง งาน acting มากๆ แล้วก็ผมรู้สึกแต่รู้สึกว่ามันคือแบบโย่อะ
เออ
<laughs> มันคือโย่ให้เพื่อนยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ คือไม่ bro ไม่ friend นะเออ
มากกว่ามากกว่ามากกว่า
ระหว่างอิงฟ้ากับเราใครบ้างงานมากกว่ากัน
ผมว่าน่าจะพอๆกันเลย เพราะว่าวันก่อนก็เจออิงฟ้าที่เราถ่ายแบบงาน
อืม
GS อะไรเงี้ย
อืม
ก็อิงฟ้าก็อดนอนอยู่ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งเลยก็
ปาโหลมาเลย
ไม่เราไม่ได้พูดอะไรเลย เราแค่จับบ่าเขาแล้วเราก็บอกว่า
สู้ๆนะเออสู้
แล้วเรื่องทวิตแบบคุยกันนี่เรื่องกี่โมงคะ ถามอย่างตอบอย่าง
ก็มี ใช่มันอาจจะยากนิดนึงคือผมคุยกับตัวเองก็ลำบากแล้วคุยกับคนอื่นก็จะลำบากเป็น
อืม
step หนึ่ง
ถือว่าเป็นเสน่ห์ของทั้งคู่เนาะ
ครับครับ
อืม
ฝากเลยนะคะฝากพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ
ฝาก
ครับผมก็ฝาก Happy Ending ครับเว้ย
ใครอยากใครเอารถ
ใช่ครับ
ครับผมโอเคไม่ได้หรอ
อันนี้เป็นคอนเทนต์เผื่อว่าให้เขาไปแชร์เยอะๆ
เออ
ครับผมใช่ใช่ใช่
เรือร้อนช่องวันหนูออนช่องวัน
มันเป็นจังหวะเป็นจังหวะเป็นแบบอะไรเฮ้ย
เออ เราไม่ได้ซุ่มซ่ามหรือไม่ได้อะไร
ไม่ใช่เป็น
ไม่ได้โก
เป็นมีมแล้วแพนมา
หล่นละอันนี้หล่นละ
อ่ะพอแล้วพอแล้ว
เอาฝาก
ครับผมฝาก Happy Ending ครับผมซีรีส์นะครับผมก็วันนี้ pilot ออกสามารถดูได้ใน YouTube ของ Studio on Saturn ซึ่งก็ฝากเข้าไปคอมเมนต์นะฮะรู้สึกยังไงก็ เรามาคุยกันได้ไม่ว่าจะเป็น IG Twitter นะครับผมหรือว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็สามารถเข้ามาคุยกันได้ แล้วก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วย โจลินครับผมพี่ไมค์-บาร์โค้ด แล้วก็ทีมงานทุกคนตั้งใจกันทำกันมากๆจริงๆ หวังว่าทุกคนจะได้ดูเรื่องนี้ในเร็ววันแล้วผมก็อยากจะดูเรื่องนี้ในเร็ววันเหมือนกันนะครับผมยังไงเจอกันปีหน้ากับ Happy Ending the Series ครับผมแล้วก็ อยากจะฝากอีกหนึ่งก็คือฝากเพลงประกอบด้วยนะครับผมก็เป็นเพลง produce เอง สุดท้ายฝากอัลบั้มด้วยนะครับผมซึ่งกำลังจะออกแล้ว แล้วก็งาน fansign ครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับผม JeffSatur ครับ
แน่นทั้งหมดเลยเนาะโอ้โอเค
เย้